คุณผู้ฟังช่วงนี้เคยมีความรู้สึกนี้บ้างไหมครับ ว่าชีวิตของตัวเองดูน่าเบื่อ ซ้ำซาก ดูทุกอย่างเป็นสีขาวดำน่าหดหู่ไปหมด และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า ถ้าเริ่มตั้งคำถามแบบนี้เข้ามาในวิดีโอนี้ถือว่ามาถูกซอยแล้วครับ วันนี้ผม Alex Moonwalk จะมาเล่าให้ฟังถึง เจ็ด ข้อสังเกตครับ ที่สามารถนำเอามาสังเกตตัวเองได้ว่าตัวเองเข้าข่ายโรคซึมเศร้าบ้างหรือเปล่าครับ ติดตามฟังกันดูนะครับ ข้อสังเกตอาการซึมเศร้าข้อที่หนึ่ง คุณผู้ฟังเริ่มเลิกที่จะสนใจในเรื่องเล็กน้อยรายละเอียดยิบย่อยดีเทลต่างๆในชีวิตครับ เป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่าสุขภาพจิตของคุณไม่ได้ดีนักครับ คุณอาจจะมีงานที่หนักรุมเร้าเป็นเวลานานมากจนเกินไป คุณอาจจะลืมวันสำคัญต่างๆที่คุณเคยจำได้ คุณลืมที่จะเก็บของให้เป็นระเบียบเหมือนกับที่คุณเคยทำ งานอดิเรกต่างๆที่เคยชอบทำ เคยออกไปทำกับเพื่อนๆ กลับกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เป็นภาพขาวดำและคุณไม่ได้สนใจมันอีกแล้ว นี่แหละครับคือทรายของโรคซึมเศร้าขั้นเริ่มต้นครับ ต่อมาสัญญาณที่สอง คุณกลายเป็นคนที่เหนื่อยง่าย ท้อง่าย ไม่มี power ไม่สามารถรับผิดชอบงานใดๆให้เสร็จได้ ไม่สามารถทำอะไรให้มันต่อเนื่องจนสำเร็จได้ คุณเริ่มรู้สึกไหมครับว่างานที่คุณเคยทำชิลๆสบายๆ มันกลับกลายเป็นงานที่รู้สึกเหนื่อย น่าท้อ หนักมากขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่า คุณเชอรี่ เจคอบสัน นักจิตวิทยาท่านหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า อาการเหล่านี้มักจะเกิดขึ้น มีสาเหตุจากที่เราได้รับความเครียดจากภายนอกเป็นเวลานานสะสมมากจนเกินไป ความเครียดภายนอกเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ครับ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าในภาวะที่รุนแรงนะครับ เราสามารถบริหารความเครียดของตัวเองได้ครับ กิจกรรมอย่างเช่นการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ การฝึกนั่งสมาธิ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน การจดไดอารี่ก็สามารถผ่อนคลายจิตใจของเรา ระบายความเครียดออกไป สามารถมีชีวิตที่เป็นปกติได้มากขึ้นครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กิจกรรมเหล่านี้มันไม่สามารถเข้ามาช่วยอะไรภายในของเราได้ ก็อย่าลืมที่จะไปปรึกษาจิตแพทย์ที่เป็นมืออาชีพ ลองดูหลายๆที่นะครับ เผื่อเขามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันครับ สัญญาณของอาการซึมเศร้าข้อที่สามที่เราจะสังเกตได้คือ คุณไม่อยากจะไปเจอใครเลย คุณไม่อยากจะเข้าสังคมอีกต่อไป อาการนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความเป็น introvert หรือ extrovert แต่อย่างไร ทุกคนสามารถมีอาการนี้ได้หมดครับ อาการเหล่านี้เราจะต้องคอยสังเกตตัวเองอย่างใกล้ชิด เพราะมันจะมองออกได้ยากมาก โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าในระยะเพียงเริ่มต้นครับ ข้อสังเกตอาการซึมเศร้าข้อที่สี่ครับ ตารางการนอนของเราจะผิดเพี้ยนไปจากเดิม และเราไม่สามารถควบคุมมันได้ ถ้าพวกเราลองสังเกตตัวเองในจังหวะที่เรามีสุขภาพดีนะครับ เราจะมีนาฬิกาชีวิตของตัวเอง เขาเรียกว่า biological clock ครับ คือเราจะสามารถนอนได้เวลาเดิม ตื่นได้เวลาเดิม โดยที่เราไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกใช่ไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเริ่มสูญเสียนาฬิกาตัวนี้ไป เรานอน สามทุ่มบ้าง สี่ทุ่มบ้าง บางวันก็ตีสอง บางวันก็ตีสาม สุ่มๆกันไปแบบนี้ครับ บางวันตื่นเก้าโมงเช้า บางวันก็ตื่นเที่ยง อันนี้เริ่มเข้าข่ายแล้วครับ การที่เราไม่สามารถบังคับเวลาการนอนของตัวเองได้แบบนี้ มันคือสัญญาณหนึ่งเรื่องการถดถอยของสุขภาพจิตครับ สัญญาณสังเกตอาการซึมเศร้าข้อที่ ห้า เรารู้สึกเหนื่อย หมดไฟ แล้วก็ท้อแท้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะนอนไปกี่ชั่วโมง กินอาหารที่ healthy ขนาดไหน คุณก็ยังคงรู้สึกเหนื่อย แล้วก็เครียดอยู่ตลอดเวลา อาการแบบนี้เกิดจากการที่เราได้รับความเครียดต่อเนื่องเป็นเวลานาน เรียกว่า chronic stress ครับ เช่น ความเครียดจากงานที่หนักจนเกินไป ความเครียดจากเพื่อนร่วมงาน ความเครียดจากคู่รักของตัวเอง หรืออาจจะเป็นความเครียดจากหนี้สินที่เรามีอยู่ครับ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความเหนื่อยที่ธรรมดา ความเหนื่อยที่ธรรมดาเราพักก็หาย แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ มันจะรู้สึกว่าเรามีความ drain หรือถูกสูบพลังงานชีวิตของเราออกไปจนหมดครับ พลังของเราจะไม่มี เราเคยทำงานได้ติดต่อกัน สิบ ชิ้นต่อวัน อาจจะเหลือเพียงแค่ชิ้นเดียวต่อวัน ถ้าสังเกตดูมีอาการนี้ควรระวังเอาไว้ให้มากเลยครับ ต่อมาครับ ข้อสังเกตอาการซึมเศร้าข้อที่ หก คุณรู้สึกว่าจิตใจของตัวเองแตกสลาย ลำดับความคิดของตัวเองไม่มี คุณรู้สึกว่าไม่สามารถโฟกัสได้ ไม่สามารถจัดลำดับความคิดของตัวเองได้ รวมความคิดตัวเองให้เป็นกลุ่มก้อนก็ทำไม่ได้ รู้สึกว่าในชีวิตมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลย แต่คุณผู้ฟังอาจจะทำอะไรไม่ได้สำเร็จแม้แต่เรื่องเดียว อยากจะโฟกัสกับงานท้ายไม่ได้ทำ อยากจะอ่านหนังสือ อยากจะฝึกภาษา สุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักอย่างเดียว คนที่เป็นอาการนี้อาจจะมีอาการที่ว่าต้องอ่านหนังสือหลายๆ รอบบรรทัดเดิมถึงจะจับใจความได้ คิดอะไรก็คิดไม่ออกครับ อาการนี้ทุกคนก็เป็นได้ถ้ามีสิ่งที่รบเร้าเข้ามามากๆ แต่สำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ เขาจะไม่สามารถกลับมาสู่โหมดเดิมที่เป็นปกติได้อีกเลยครับนักจิตวิทยาริกฮันสันได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เรามีความรู้สึกแตกสลายแบบนี้ มันเกิดจากการที่เราพยายามหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ แต่เราไม่สามารถหามันเจอได้ อาการแบบนี้คล้ายกับ เอ ดี เอช ดี หรือโรคสมาธิสั้นนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้เกิดจากสมาธิสั้นจากกำเนิด แต่มันอาจจะเกิดจากความเครียดที่สะสมต่อเนื่องมาเป็นเวลานานครับต่อไปข้อสังเกตอาการซึมเศร้าข้อที่ เจ็ด ครับ คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองและหักห้ามใจตัวเองจากสิ่งเร้าต่างๆได้ คุณเริ่มที่จะออกไปทานเหล้ามากจนเกินไป คุณเริ่มช็อปของคลายเครียดมากจนเกินไป คุณเริ่มที่จะออกไปบินจ์บุฟเฟ่มากจนเกินพอดี อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ากิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วผิดนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่ร่างกายหรือจิตใจของเราพยายามที่จะหาสิ่งที่มาโคบความเครียดของตัวเอง หรือรับมือกับความเครียดที่เกิดขึ้น พูดอีกแบบมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าจิตใจของคุณกำลังรู้สึกเครียด รู้สึกว่างเปล่า รู้สึกที่ต้องการจะเอาอะไรมาเติมเต็มภายในจิตใจของตัวเอง คุณอาจจะอยากได้แค่สิ่งที่มาดึงดูดความสนใจของตัวของคุณเอง ออกจากโลกแห่งความจริง ออกจากการงาน ออกจากความเครียดต่างๆในชีวิต แม้จะไม่กี่ชั่วโมงก็ยังดี ถ้าสิ่งเหล่านี้ทำแต่พอดีมันก็เป็น coping mechanism อย่างหนึ่ง แต่ถ้าทำจนเกินพอดีมันก็จะไปกระทบชีวิต ชีวิตคู่ การงาน แล้วก็การเงินของคุณผู้ฟังได้ครับ ครับ ถ้าลองสังเกตตัวเองแล้วมีหนึ่งในสัญญาเหล่านี้เกิดขึ้นในตัวคุณ ก็อย่าลืมหันมาดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ใกล้ตัวของคุณ อย่ากลัวครับที่จะเสนอให้เขาไปปรึกษาจิตแพทย์หรือคนที่เป็นมืออาชีพ และที่สำคัญครับ อย่าทิ้งเขาไปไหนอยู่กับเขาคอยให้กำลังใจเขานะครับสำหรับตัวผมเองผมก็มีช่วงที่เครียดในชีวิตอยู่เหมือนกัน สิ่งที่เป็น coping mechanism ที่ผมใช้ก็คืออาออกไปทานบุฟเฟ่ต์นะครับ แล้วก็มีชอบนั่งสมาธิ ผมได้ไปเข้าคอร์สนั่งสมาธิมา สิบ วันนะครับ ยังไงผมมีวิดีโอที่แนะนำคอร์สนั่งสมาธิอยู่ เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ที่ท้ายวิดีโอ ถ้าใครสนใจที่จะเอาการนั่งสมาธิเป็น coping mechanism เหมือนกับผมนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในคลิปท้ายคลิปได้เลยนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยคุณผู้ฟังที่กำลังเครียดได้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบวิดีโอ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ